สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนแลงๆ พี่น้อง พบกันอีกแล้วตอนแลงๆ 14 นาฬิกา 16 โอ้ย เว้าไปทั่วทีป 14 ว่าซั่น 16 นาฬิกาพี่น้อง 16 นาฬิกา นี่
สบายดีท่านผู้ชม <laughs> สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดแนวกิน จักเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย ลีแดด กำลังเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋อง กินกับข้าวปุ้น
ปลากระป๋องพี่น้อง แซ่บ
ๆ ตีนไก่เน้นๆ พี่น้องเอ้ย ครึ่งโลตีนไก่เน้น
ยาปลากระป๋อง
คือพริกแกงพี่น้อง
พริกแกงพี่น้อง กับปลากระป๋อง เฮาใส่ยี่ห้อหยังเนาะจ้ะ หลายคนหลายคนใส่ยี่ห้อหยัง
สามแม่ครัว แพงกะด้อพี่น้องเอ้ย
แพง ทางฝั่งลาวเฮาแพงเด้อ เบิ่งหม้อเลย
คือหม้อตีนไก่
หม้อต้มตีนไก่พี่น้อง
เปิดมาพี่น้อง
เปิดมากำลังมันกำลังดี
ต้องขูดลงไปก็ได้บ่
เอาลงไปเลย
เพราะว่าเขาจะบ่อยากเสียดายของ
ตีนไก่เรียบร้อย
เอาตีนป้าไว้ให้แน่
ก็ว่าตีนไก่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มัน อันนี้ลงไปพี่น้อง มันสิสีสันเปลี่ยนเลยเด้นี่ ถ้าเบิ่งพี่น้อง เปลี่ยนเลยแล้วบาดนี้
คิดอยากกินเมนูบ่เป็นกะทิ กะทิกินหลายเทื่อเลย น้ำหนาพี่น้อง น้ำหนา
สีสันเริ่มเปลี่ยนเลยพี่น้อง ให้มันฟดจักหน่อยก็มันสิเปลี่ยนเลยแล้วบาดนี้
แซ่บๆ นำกันพี่น้องมื้อนี้
น้ำยาปลากระป๋อง แซ่บแน่นอน
บ่ได้กินแต่เหิงเลยนะพี่น้อง แบบ 2-3 เดือนบ่ได้กินน้ำยาปลากระป๋อง ส่วนหลายสิบ่มีเวลาเนาะ
แต่ดำไฮ่ดำนา
บ่ได้ดำไฮ่ดำนาก็บ่มีเวลา ว่างหั้นนะ โอเคพี่น้อง เฮาสิใส่
โอ้ ตีนไก่ตักให้เพิ่นเบิ่งดูตีนไก่นะ พี่น้อง โพดโพตีนไก่ คนกันมา
เฮาก็ใส่ผักเพิ่มสีสันลงไปพี่น้อง คนอยู่เด้
เฮ็ดกินเองพี่น้อง อยากเฮ็ดได้ก็เฮ็ดกินเอง แซ่บเฮาแล้วก็พอพี่น้องเอ้ย ยากหยังเด้
แซ่บเฮาแล้วก็พอ จักหน่อย จักหน่อยนะจ๊ะ ถ้าหม้อเดือดจักหน่อย ฝาลึบไป
เด้อพี่น้อง แล้วอะไรสั่งก็ได้ น้ำยาปลากระป๋องเดือด ฉายาพี่น้อง อื้อหือ รู้จักบ่พี่น้อง น้ำยาปลากระป๋องเดือดนี่แหละ มันจนเดือดแล้วพดอกๆ อยู่เนี่ย ตีนไก่พี่น้อง ส่วนขึ้นมา อื้อหือ พี่น้อง
เพิ่นเว้าหั้นนะพี่น้อง นะจ๊ะ อีกเด้
สุดยอดขนาดเลย ตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่ ตีนไก่
เอามีดเข้าไปเลย มาตั้งไว้พอดังเลย
เคล็ดลับการซอยปี คือเอาน้ำใส่เกลือพี่น้อง
บ่อยากให้มันดำก็ต้อง
บ่อยากให้มันดำ
กับกะหล่ำมันก็แก้กันดี เอาไว้จะค่อยสิซอยนะ
ซอยบ่เป็นคือบ่ถามเชฟ
เอามาซอยซะ
<laughs> เชฟก็บ่เป็นคือกัน เชฟซิมบ่เนาะ บ่แม่นเชฟเฮ็ด
แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง เปิดตะกี้อะฝนตกลงมาพี่น้องเอ้ย มีแดดออกเลย บรรยากาศ
มีเบิดทุกสภาพอากาศในมื้อเดียว
เดี๋ยวนะ บ่ได้เซฟเอาไว้จักดีเลย
เซฟบ่ทัน มาเลยเนาะ พดคักอีหลี กะหล่ำ กะหล่ำปีเพิ่น เออ พี่น้อง รู้จักแล้ว <laughs> นี่พี่น้อง อันนั้นกะหล่ำ อันนี้ปี
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปี นี่เขาจะเอิ้นว่ากะหล่ำปีพี่น้อง กะหล่ำปีของแท้ อันนั้นนะมันกะหล่ำปีปลอม แต่ถ้ามีนี่มันกะหล่ำปีของแท้
กะหล่ำเนาะ กะหล่ำปลี เต็มชื่อมันก็ ทำไมต้องฮ้องปี เดี๋ยวถ้าบ่มีโควิดเฮาสิไปถ่ายวิธีปลูกกะหล่ำปี วิธีรู้จักอยู่เนาะ แถวบ้านเฮาก็ปลูก
แถวบ้านเฮาก็ปลูกได้คือกัน
แต่บ่ค่อยมีคนปลูกเนาะ ที่ส่งมาแต่
งามได้ครับ ปลูกกันในบ้านนี่ก็ได้
แต่ไผปลูกเนาะ พ่อกันนะบ่
บ่ลาวสาวปิ่น กำลังซอยอันนั้นพี่น้อง
ซอยตอนใหญ่เลยนะตอนนี้
ไปพ้อกันตอนกินพุ้นแหละพี่น้อง พี่น้อง กำลังเริ่มภารกิจ ตีนเน้นๆ พี่น้องเอ้ย
ต้องห่วง
น้ำปลากระป๋องเดือดพี่น้อง
กระป๋องปลากระป๋องโรซ่า
น้ำยาปลากระป๋องเดือด
ไปให้กินหน้าต้องซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องมันดีปานใด
บ่ให้ดังไฟดอก เปิดไฟกินโลด
มีเห็ดอะไรจ้ะ เห็ดปวกเนาะ จักไปไสเบิด หายเบิดอะ
มันเปื่อยไปละ
ไปสิได้ไป
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องเนยกินเลย
น้องเนย แซ่บอยู่ กิน กิน กินโลด
เอ้ย สิว่าแปลกๆ นะ เพิ่นสิว่า
กิน
มากินพี่น้อง ให้น้องเนยแบ่งให้เพิ่น บ่พอจังตักเอาใหม่
เอา มันสิกินบ่เบิด
เออ อยากกินบ่เบิดนั่นแหละ เตรียมมาบักเขือ ใส่ถุงยางไว้ก่อน <laughs> แล่นลืมบ่เป็นหยัง เก่งมามักลืมลงที
เอาอันด้วย เพิ่นบ่กินเด้อ ตีนไก่เพิ่นบ่กินเด้อ เอากิน กินแล้วก็เมือนอน พักผ่อน
แม่ถึงเปียกบ่ได้
จนเปียก <laughs> บักบ่รู้อีหยังมา
มีโคนมันไง
อย่างน้ำอยู่ ลูกกะยุบตกหน้าดึงลงว่ามีอย่างแห้ง
แซ่บอยู่บ่แบบนี้ แซ่บ เพิ่นว่าแซ่บเนาะ
มันว่าเก่งก็จับว่าตามๆ มันว่าถ้วย ถ้วยแม่น้ำ
มีแต่ก้างบ่มีไงก็เป็นหมากเขากินเบิดเลย
บ่แม่นเขาดอก เราสองคนนี่แหละ <laughs> บ่แม่นเขา
มีแต่ดาวละกิน เออ ดาวละกิน กินกูเลือกแต่ก้าง อู้ คือยาวแท้น้องเนย
โอ้ย น้องเนยคือโหดแท้น้องเนย โอ้ย
นี่ไง เอาเงินให้ 2,000 กีบ แม่เฒ่าเอาเงินให้
แม่เฒ่าเอาเงินให้ 2,000 กีบซื้อนม อ้าว
ไปซื้อกินเด้อ เดี๋ยว อ้าว
เดี๋ยว
เติมพลัง เมื่อไรนอนเด้อบัดนี้ พักผ่อนเด้อ อย่าไปจอเขานะ แอบไปไปจ้ะ เพิ่นว่านะ มันก็ฮู้จักเนาะ
ใส่หนังเสื้อแค่เสื้อแขนยาวบาดนี้ ใส่ถุงแขนยาวบาดนี้
โอ้ ได้ย้อนเด้ มีลูกหลานแบบนี้ถือว่าดีเลย
ถือว่าเพิ่นแซ่บ แต่ถ้าเพิ่นอยู่สดเอาสดเอานี่ถือว่าแซ่บบ่ เออ กิน พี่น้อง
เว้านำใหม่นี่กว่า เว้านำแม่ใหญ่คือเว้าเก่งแท้
สุดยอด
เออ ถามมาหน่อยนะ มีแค่นี้แหละ อื้อ อื้อ อย่างเดียวเลย
โอ้ย
นี่แม่เราก็ขึ้นมาพี่น้อง
ตังซี่ ไผเฮ็ดคือแซ่บแท้บอกดู
แซ่บอยู่ ไผเฮ็ด
ไผเฮ็ด
ไผเฮ็ดแซ่บ คิดว่าไผเฮ็ดให้กินนี่
เอื้อย เอื้อยเฮ็ดให้กิน เอื้อยเฮ็ดแซ่บอยู่
แม่เฒ่า อีแม่เอาเงินให้เพิ่น 2,000 เอาไปซื้อขนม อย่าให้มันเสียเด้อ ถือไปซื้อขนม
เพิ่นถามมื้อเช้านี้
ถามตลอด
มาแล้วเขาก็บ่มาแล้วว่ะ
ถามตลอด
เพิ่นเห็นคือสิอันดีใจเนาะว่ามา
กินน้อยมันจะกินนอน
มักถั่วได้แม่เอามาซอยใส่
บ่ใส่
ใส่กระหล่ำกับปีนะ
งัดยามแลงพี่น้องเพิ่นนะ
กินได้บัดนี้ ใส่ถั่วใหญ่ด้วย
กินแบบ
เสียงของเฮา
บ่แม่นน้ำยากะทิ น้ำยาปลากระป๋อง งบบ่หลายปานใด
ใส่เนี่ยกินไป เบิดบ่ให้เนย
กำลังจะหมด
แบบเนาะ
บัดไปพนุกเป็นได้ไปอยู่กับแม่เฒ่าพนุกเด้ย
บอกให้เฮ็ดนะ
บอก มันเฮ็ดเองมันให้แล้ว แต่มันนี่พี่น้องมันหนึ่งมือขึ้น
เว้าเองอีก
แล้วเห็นกล้องสบายดีปะลุงว่าสิเด้อ <laughs> กินกิน มันค่ำแล้ว
แซ่บ
เสียงแมงอันน่ะฮ้องแล้ว น้ำยายังมันหลายๆ พี่น้อง โอ้
เอ้ย ตีนมันบ่แห้งบ่
จน
เรือเพิ่นบ่แห้งอยู่
เอาใส่ได้หลายๆ นี่กว่า
เผ็ดบ่จักแม่จัดเผ็ด
บ่เผ็ดนะ
บ่เผ็ด ตีนเดี๋ยวบ่เอาแม่บ่มา
บ่ทันเห็นนะตีน
กินก่อนเลย
ยังได้กับเราได้คล่องอยู่แล้วหมอ <laughs> ได้เต็มๆ <laughs> ได้อัน
เออ ใส่ปีทำได้ไง เฮาตัดเอานี่แหละ
เออ หมากมันสิบ่ตึงอยู่ บ่ทันเอาออกเลย ก็ว่าเฮิงหมากบ่ตึงนะ
จุ่มเฮาเลยฮะ
กินเลย น่าสิเบิด
มันสุดแต่เฮิง
สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้สูตรนี้นะ บ่
แซ่บ แซ่บอยู่ คือเคยเฮ็ดนะบ่
แซ่บลุยแม่วะ ทำงานก็กิน
แซ่บบ่เนย
สิเติมอีกบ่
สิเอาอีกอยู่ เออ หากินให้เบิดอย่างน้อยเดียว ตาม ดูด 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 เอ้ย <laughs> เรียบร้อย
แซ่บนะ
ได้พี่น้องเอ้ย งัดน้องเนยงัด ค่ำแล้วจนเขาก็สิเมือแล้วพี่น้อง เมือบ้านน้องน้ำครับ ขี่รถก็ประมาณ 40 นาที 35 40 นาทีพี่น้อง ว่าอย่างช้าก็ได้
แซ่บบ่
ทางลัดนี่เป็นยังไงฮะ
ไปบ่ได้
ทางบ้านนั้น มันต้องไข่ได้
โอ้ แห่งทางยากยามนี้ อย่าไปคิดเถอะ แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็แบบว่าถ่ายนำหลังพี่น้องเอ้ย ก็เอามาต่อกัน ก็เบิ่งต่อคลิปกินข้าวปุ้นพี่น้อง
บ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบายดู ยกมือบ๊ายบายดู ยกมือบ๊ายบายดูวะ บ๊ายบายว่าสิ
เห็นมึงดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดอก บ๊ายบาย
สบายดีดู
สบายดีดูฮะ สบายดีดู
กินค่ะ
ทิม
มันเปื้อน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว
สบายดีพี่น้อง